ออฟฟิศในอนาคตเราจะต้องเจอปัญหาด้านพลังงานอย่างไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ ชาว Energy DEDE Happy Life ท่านทราบไหมครับว่าวัตถุดิบหลักในการผลิตไฟของประเทศไทยคืออะไรครับ ผมให้เวลาในการคิด สอง เดือนนะครับ น่าจะนานไปนะครับเป็น สอง วินาทีบอกนะครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอก หมดเวลาครับ ผมขออนุญาตถามคำถามต่อเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาเฉลย และท่านทราบไหมครับว่าวัตถุดิบหลักที่ใช้ผลิตไฟนั้นเกิดจากอะไรครับ อย่าบอกว่าเกิดจากกระบอกไม้ไผ่นะครับ อันนั้นผิดนะครับ โอเคครับ คงลุ้นกันแล้วครับว่าสิ่งที่ท่านตอบมาถูกหรือไม่ เราไปฟังคำเฉลยพร้อมๆกันเลยนะครับ วัตถุดิบหลักที่ใช้ผลิตไฟของประเทศไทยอันดับหนึ่งคือแก๊สธรรมชาติครับ อันดับสองคือถ่านหินและน้ำมันเป็นอันดับสุดท้าย ทุกท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สน้ำมันหรือถ่านหิน เป็นพลังงานที่ได้มาจากฟอสซิล ฟอสซิลเกิดจากอะไรครับ ฟอสซิลเกิดจากซากพืชซากสัตว์ที่ตายทับถมกันอย่างต่ำหนึ่งแสนล้านปีครับ และนี่เองจึงส่งผลให้ไม่ว่าจะเป็นแก๊สถ่านหินหรือน้ำมัน โอกาสที่จะเกิดขึ้นมาใหม่นั้นแทบไม่มีเลยครับ จึงเป็นปัญหาเรื่องของวัตถุดิบหลักในการผลิตไฟทั่วโลกครับ ประเทศไทยเองก็ประสบปัญหานี้เช่นเดียวกันครับ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สที่กำลังจะหมดจากอ่าวไทย ถ่านหินที่เรามีมากที่สุดที่แม่เมาะ ก็กำลังจะหมดอีกไม่กี่ปีข้างหน้า น้ำมันก็เป็นปัญหาขาดแคลนทั่วโลกครับ ดังนั้นเองจึงส่งผลกระทบถึงการผลิตไฟฟ้าทั้งประเทศไทยและประเทศอื่นๆทั่วโลกครับ ทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับในยุคนี้ของการใช้พลังงาน นั่นคือการใช้พลังงานสะอาดมาใช้ในการผลิตไฟครับ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานน้ำ พลังงานลม หรือพลังงานจากแสงแดด เป็นพลังงานทางเลือกใหม่ที่จะมาใช้ผลิตไฟในปัจจุบันนี้ครับ และตอนนี้นะครับ ประเทศในฝั่งยุโรปไม่ว่าจะเป็นเยอรมัน เนเธอร์แลนด์ หรือนอร์เวย์ ได้มีการยกเลิกการผลิตรถยนต์ที่ใช้น้ำมัน และอีกหลายๆประเทศทั่วโลกได้มีการออกกฎหมายยกเลิกการใช้รถยนต์ที่ใช้พลังงานน้ำมันและแก๊ส และทุกวันนี้ก็มีนวัตกรรมใหม่ๆ เกี่ยวเรื่องของการประหยัดพลังงานออกมาให้เราได้เลือกใช้เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมมากในปัจจุบันนี้ แผงโซลาร์เซลล์ซึ่งราคาก็กำลังถูกลงครับ จะเห็นไหมครับว่าหลายๆประเทศทั่วโลกได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการประหยัดพลังงาน เริ่มจากจุดเล็กๆจากตัวเราสู่ที่ทำงาน การที่เราประหยัดพลังงานในวันนี้ไม่ใช่ทำเพื่อใครเลยครับ แต่เพื่อทุกๆคนและลูกหลานเราในอนาคตครับ Energy DEDE Happy Life รายการที่นำสาระดีๆมาฝากคุณคุณ ซึ่งใครๆก็ดูแล้วเข้าใจง่ายๆ สำหรับท่านที่มีข้อคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะใดๆ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ และช่วยฝากกดไลค์ Facebook Fanpage กดติดตามและกด See First ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่เราจะนำมาฝากกันในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ